ยี่สิบ กว่าปีก่อน ผมอยู่ในคณะรัฐบาล ซึ่งมีพระท่านนายกรัฐมนตรี ก็คือท่านทักษิณชินวัตร เมื่อใดก็ตามที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรี แล้วมีแต่การพูดถึงปัญหาให้คณะรัฐมนตรีฟัง ทั้งที่มันเป็นสิ่งที่ต้องทำ แล้วผมผมก็จำมาจนถึงวันนี้ครับ ท่านนายกทักษิณท่านมักจะไม่พอใจกับคณะรัฐมนตรีที่นำเอาปัญหามาเป็นข้อแก้ตัวในการทำงาน ซึ่งตั้งแต่วันนั้นมาผมก็บอกกับตัวเองว่าจะไม่มีวันให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับผม ถ้าผมจะต้องทำงานไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีหรือจะไปทำงานที่ไหนก็ตาม เมื่อใดก็ตามมีปัญหาเช่นนี้ท่านจะปิดไมค์รัฐมนตรีคนนั้น แล้วพูดว่าจำไว้นะ loser sees problem in every solution ผู้แพ้จะเห็นปัญหาในทุกทางออก และ winner sees solution in problem ผู้ชนะจะเห็นทางออกในทุกปัญหา ตัวผมและคณะรัฐมนตรีทั้ง สามสิบหก คนเป็นอย่างหลังครับ ชนะไม่ชนะไม่รู้ แต่พวกผมเห็นทางออกในทุกปัญหา